มาเบิ่งข้าวพี่น้อง ดำไว้ได้อาทิตย์หนึ่ง มันสิออกมาเป็นจั่งใด ข้าวอาทิตย์หนึ่ง ดำต้นละกีบ กีบละต้น มื้อนี้ก็เลยเอาปุ๋ยขี้แพะมาใส่นำ คือเฮ็ดนาอินทรีย์ บ่ใส่สารเคมี ใส่ปุ๋ยคอกแทนเอา นี่กีบหนึ่ง เทิงน้ำมันหลาย ลงจากเปียแหน่จักหน่อย หว่านอาทิตย์ละเทื่อปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกเอา คือแปลงสาธิต นาที่บ่ใส่สารเคมี เอาอินทรีย์เข้ามาแทน เพื่อความปลอดภัยของเฮา ต้นไม้ก็ปลูกไว้หลายอยู่พี่น้อง นี่คือต้นบักสีดา กิมจูว่าซั่น ชื่อมัน กิมจู ปลูกใหม่ ใต้แม่นบักถั่ว เสริมไปนำ ถั่วปี เนาะ สิเกี่ยวข้าวพู้นแหละ จั่งสิได้กินมันบักถั่วปี ถั่วปีก็มี มันก็แม่นกิมจูคือกันครับ กิมจู อันนี้เป็นบักเฟียง เฟียงส้ม ทางใต้ก็ปลูกถั่วไปพร้อม พืชเสริม อันนี้มันส้มโมง จักสิยังบ่ยังล่ะพี่น้องเอ้ย คือเป็นทรงนี้บ่นี่ มีส้มโมง มีผักหวานป่า หวานป่าก็ปลูกไว้ เป็นหวานป่า ซื้อต้นละ 25 บาท ฝังถิ่มไว้ ต้นไม้พี่เลี้ยงมันก็คือลำไย เป็นพี่เลี้ยงกัน ปลูกเชิงเดียว มันนานขึ้น ไว้มาทางเขาพี่น้อง ผู้หว่านปุ๋ย ยามเฮาลงน้ำก็สิได้ลงแบบปลอดภัย บ่ต้องห่วงว่าสิมีเคมีอยู่ในน้ำ แต่อินทรีย์ ยามเฮากินก็สิบ่ได้คำนึงถึงเคมีที่เข้าสู่ร่างกาย ห่างๆ สิเอาปลามาลงอีกในนาข้าว ปลานิล ปลาสลิดมาลง ตะเพียนคือสิบ่ลงดอกติ ตะเพียน กินข้าว เบิ่งต้นไม้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักหวานป่า ผักหวานป่า นี่ มีสองสามต้น พี่เลี้ยงก็คือลำไย ถั่วเสริมพร้อม อันนี้ก็เป็นต้นส้มโมง ส้มโมง เบี้ยส้มโมง เบี้ยละ 10 บาท เสริมกันไป อันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่า หวานป่า อันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่าอีกครับเนี่ย ตอนนี้ทรงอยากเขียวอยู่ อันนี้เป็นอินทผลัม ปลูกไว้แต่ปีกายนี่ รถแมคโครมาถมเมิด ปลูกไว้สุดสายนี่แหละ